สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะไป shopping นะคะ มาดูกันนะคะว่า หนึ่งอาทิตย์นะคะ เราใช้เงินหมดไปกับการซื้อของกินนะคะ มากแค่ไหนมันก็แล้วแต่สัปดาห์นะคะ ว่าอาทิตย์นี้เราจะกินอะไรจะซื้ออะไรเข้าบ้านบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปร้านแรกนะคะ ไปร้านเอเชียนะคะ แล้วมาดูกันว่าร้านแรกนี้นะคะ จะหมดไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาดูว่า วันนี้จะซื้อหมดของหมดไปเท่าไหร่ค่ะ ร้านแรกนะคะนี่นะคะ ร้าน New Asia Market นะคะ เป็นร้านขายของเอเชียนะคะ คนไทยนิยมมากันที่นี่เยอะมาก เพราะว่าเป็นร้านใหญ่นะคะ ในเมืองซูริกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ ร้านเขาใหญ่นะทุกคนนี่นะคะ
Can I buy two books?
You want the wagon? ของกินของใช้เยอะมากค่ะทุกคน ซอสเซิร์ชมีหมดเลยนะ เราเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งครกสากมีครบนะคะ มาม่าเห็ด I don't have small one อ๋อนี่ไง small one expensive นะ นี่นะคะ เห็ดหูหนูขาว นี่นะคะ นี่นะคะ ใครอยากได้อะไรก็มาร้านนี้ ร้านนี้ใหญ่นะคะ มีแทบทุกอย่างเลยที่เราอยากได้นะ เมื่อก่อนมาชอบมาโซนนี้มาก มาม่าเยอะ อันนี้จะเป็นพวกซอสนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีปลาร้าขายนะคะ ไม่แพงนะ นี่ ปลาร้านางฟ้าค่ะ วันนี้ผักไม่ค่อยมีเลยนะคะ ผักเขาน่าจะหมด Yeah, next week I think.
And lime, can you buy food?
What?
Lime?
Yeah, I can go. Maybe I go Aldi later, quickly. And uh, I want the bubble, the green one. No more green cantaloupe. Where? No, like this. But with cantaloupe, the one I buy. เงียว
The melon, yeah, no.
มันไม่มีรสเมลอนอะเมลอน
Oh, okay.
เธอเบียร์ช้างลดแบบว่าเยอะมากนะคะ ล่าสุดสามีดิฉันเหมาไปสามลังค่ะ นี่นะคะร้านแรกเราหมดไปห้าสิบแปด แปดสิบนะจ๊ะ มาดูร้านที่สองนะคะ มาดูกันนะคะว่าทำไมที่สวิตนะคะ เวลาเขาอ่า shopping นะคะ เขาถึงต้องมีเหรียญเอาไว้หยอดรถเข็นนะคะ คลิปที่แล้วเราเคยลงเป็นคลิปสั้นไปมันเป็นแบบว่า ถ้าลืมเหรียญก็ใช้กุญแจใช่ไหมเสียบแทนได้ใช่ไหมแต่วันนี้เราจะใช้เหรียญนะคะ เพราะเราเอาเหรียญมาเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงแบบ ต้องมีเหรียญต้องมีเหรียญในการหยอด เออ นี่นะคะ เวลาเราจะใช้ใช่ไหมแล้วก็เสียบเข้าไปตัวนี้นะคะ มันก็จะเด้งแล้วเราก็รถออกมาค่ะ ไป shopping กันค่ะทุกคน เราชอบมา shopping ที่นี่นะ มีทุกอย่างที่เราชอบ มีทุกอย่างที่เราต้องการนะคะ เออบางซูเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์เดียวกันนี่แหละ แต่ว่าคือมันก็ไม่ค่อยมีแต่เราชอบโคบสาขานี้มากเลซี่พาร์คนะคะเนี่ยทุกๆคนเราอยากแบบว่าทำคลิปบอกทุกๆคนมากเลยว่ามันฝรั่งนะคะ เนี่ยทุกๆคนเห็นไหมมันฝรั่งที่เรียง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 กันอยู่เนี้ยมีแต่มันฝรั่งมีสีเขียวสีฟ้า สีน้ำตาลสีนี้สีนี้สีนี้นะคะ มันจะแบบว่าเออใช้งานต่างกันนะ เดี๋ยววันหลังถ้าว่างๆนะคะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้เพื่อนๆดูนะ เรามาซื้อน้ำนะคะ ที่นี่เรา
Another one?
เราไม่กินน้ำก๊อกอ่ะเออเราไม่รู้เป็นอะไรน้ำก๊อกที่สวิตก็สะอาดนะแต่เราไม่กิน ดูวันนี้นะคะ ที่ shelf แบบว่าน้ำโล่งมากเลย คนซื้อไปเยอะมากนะคะ You don't like the passion fruit? น้ำมันนี้นะน้ำมันนี้นะอร่อยนะเธอแต่มันเป็นแก๊สนะแล้วมันก็จะมีแบบว่ารสชาติของราสเบอรี่นะคะ มีฝั่งอาหารทะเลสดด้วยนะเธอมีโซนอาหารเอเชียด้วยนะคะ มีข้าวไทยขายด้วยนะวันนี้ที่โกบนะคะ แอลกอฮอล์นะคะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากนะคะ เรารอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจ่ายตังค่ะ ไปจ่ายตังตอนนี้นะคะที่กบนะคะ เขาก็จะมีแบบสะสมสแตมป์นะคะ นี่สะสมเนาะนี่ สะสมครบ สี่สิบ ดวงนะคะ ก็จะแลกตุ๊กตานี้ได้นะคะ ที่บ้านเราเยอะมาก อันนี้ก็จะมีแบบเป็น นี่เราไม่รู้ว่าตัวอะไรเป็นเหมือนต้นไม้ป้านี่ต้นแอปเปิลนะคะ อันนี้เหมือนอะไรเหมือนเห็ด <laughs> แล้วมีเฟิร์นเกาะอยู่อะไรเงี้ยนะน่ารักปะตอนนี้ก็บอกให้ผัวสะสมอยู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะมาสอยไปนะจ๊ะ สอยไปตั้งโชว์ไว้ที่บ้านค่ะ หรือขนไปให้หลานที่ไทยนะคะทุกคน น่ารักมาก shopping เสร็จแล้วนะคะ ขนของใส่รถแล้วนะคะ เราก็ต้องเอารถเข็นนะคะ มาคืนนะคะทำไมหรอ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ เพราะว่าเขาจะได้ประหยัดนะคะ ค่าแรงงานคนนะคะ เพราะค่าแรงงานที่สวิตแพงมากค่ะทุกคน นี่นะคะ พอเราเอาเสียบเข้าไปเนาะ เราก็จะได้เหรียญกลับคืนมานะคะ มันเป็นเหมือนการสร้างวินัยอ้าว เออ ใช่ แล้วก็รถมาไม่ได้ <laughs> มันเหมือนเป็นการสร้างวินัยนะคะ ให้กับตัวเราเองเนาะ ล่าสุดนะคะ ไปซื้อดอกไม้มาจะเอาไปให้หลานสาวนะคะ วันนี้เขามีโชว์เนาะ เดี๋ยวจะลงไว้คลิปหน้านะคะ ก็รถเข็นนะคะ เพราะว่ามันค่าแรงที่สวิตนะคะ ค่อนข้างแพง เขาก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่เอาไปเก็บที่เดิม คุณก็ไม่ได้เงินคืนไง ถูกปะเออนะคะ ก็ประหยัดค่าแรงงานนะคะ ก็คือไม่ต้องมีคนไปตามเก็บอย่างบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย พอ shopping เสร็จปุ๊บ เข็นรถไปขนของใส่รถเสร็จปุ๊บก็วางทิ้งเกะกะไว้อย่างนั้นเลย คือไม่เก็บเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็บางคนก็มีวินัยเออ บางคนก็แบบอ่ามีคนเก็บให้ ทำไมฉันจะต้องเอาไปเก็บที่เดิมล่ะอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็มีคนไปเก็บแต่ที่นี่ไม่นะจ๊ะ คือมันเป็นการสร้างวินัยให้กับประชากรของเขานะคะ อยากได้เงินคืนก็ต้องเอารถไปคืนนะจ๊ะ shopping วันนี้นะคะ ก็หมดไปประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยนิดๆนะคะ ทุกคนก็ถือว่าถูกมากนะคะสำหรับวีคนี้ เพราะว่าปกติเวลาเราสองคนไปซื้อของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะได้ของกินนะคะ คือซื้อเต็มรถแล้วแบบแพงมากหมดไปเยอะมากจ่ายไปเยอะมาก แต่วีคนี้ถือว่าใช้เงินคุ้มประหยัดค่ะ นี่แหละค่ะกิจกรรมวันเสาร์นะจ๊ะ ก็ shopping เบาๆซื้อของเข้าบ้านนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวจัดดอกไม้แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปงานของหลานนะคะ เดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย